ซุปผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ ใส่หมูใส่แครอทค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายคู่ผู้คู่คนกับพ่อกับดาคือเก่าจ้ามื้อนี้ดาก็อยู่หลังบ้านจ้ะทุกคนจ้ามื้อนี้จะเก็บยอดผักเสี้ยนฝรั่งไปเฮ็ดซุปเนาะจ้าอยากกินส้มผักเสี้ยนแต่ว่าบ่ทันมีเวลาไปเก็บไอ้ป่าเนาะจ้ะในป่าแต่ว่าดาสิเก็บอยู่รอบบ้านนี่แหละจ้ะกำลังงามยอดอวยสวยอยู่หลังจากที่หิมะตกใส่เนาะดาว่าจะเก็บเมื่อ สองสาม มื้อที่แล้วหิมะตกลงมาเนาะจ้ะก็เลยต้องรอรอก่อนมื้อนี้หิมะละลายเบิดแล้วก็ได้เวลาได้โอกาสเนาะจ้ะอยากกินส้มผักเสี้ยนดาเคยคั้นแล้วสงสัยเฮ็ดบ่ถูกสูตรเนาะจ้ะบ่ค่อยเป็นปานใดแต่ว่าอันกะวิธีง่ายๆของดาก็สิเฮ็ดซุปใส่กับหมูเนาะจ้ะดาสับหมูต้มน้ำซุปเรียบร้อยสิเก็บผักเสี้ยนฝรั่งอ้อยเนาะอ้อยเนาะนี่เนาะหลังบ้านนี่แหละไปอันใส่ในซุปเนาะจ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งผักเสี้ยนฝรั่งของดานำกันจ้า ทุกคนจ้านี่คือผักเสี้ยนฝรั่งหลังบ้านของดาเองเด้อจ้าจะเห็นเนาะจ้ะมดกำลังขึ้นยอดกำลังงามทุกคนจ้าอวยสวยอยู่กำลังในเวลาเหมาะในการเก็บเนาะอันต้นอวบๆยอดอวบๆก็มีจ้ะทุกคนดาก็สิเก็บไปใส่ซุปเนาะดาอันสับหมูสับแล้วก็อันต้มน้ำซุปไว้นี่ละอาหารเที่ยงของดาสิห่อไปกินเฮ็ดงานเนาะจ้ะกินอยู่แบบง่ายๆแบบนี้ล่ะคือสไตล์ของดาเนาะจ้ะเทิงประหยัดเงินเทิงดีต่อสุขภาพเด้อพี่น้องจ้าอันนี้คือต้นแก่นตะวันเนาะดาพ่อเนี่ยมากวนหัวอยู่ยังกระสับลาบอยู่เริ่มไอ้ถอดยอดแล้วเนาะจ้ะต้นต้นแก่นตะวันนี่หลายหลายจนไม่ทะเลาะกับแฟนหลายเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเฮ็ดให้ฮกเนาะจ้ะเนี่ยมาเก็บน้ำกันจ้ะทุกคนจ้ะยอดโอ้ยสวยเนาะจ้ะหักเปาะปอเลยไอ้หน้าบ้านเสียงค่อนข้างจะรบกวนเยอะเด้อจ้ะเพิ่งเห็นว่าเออเขามาซ่อมถนนมื้อนี่เดี๋ยวดาต้องฟ้าวไปเฮ็ดงานเร็วเพราะว่าเวลาเขาซ่อมถนนนี่เขาปิดใช้เวลาในการเดินทางหลายเติบเนาะเพราะว่าต้องเผื่อเวลาที่เขาอันปิดถนนไว้ปกติดาเฮ็ดงานเริ่มอันเฮ็ดงานประมาณไอ้บ่ายสองเนาะจ้ะดากะสิอันออกไปแต่เช้าจักหน่อยปกติใช้เวลาในการขับรถแค่ประมาณห้านาทีสิบนาทีเนาะจ้ะฮอดหม้องเฮ็ดงานแล้วแต่ว่ารถไอ้มีรถไอ้ขวางทางหลายบ่ <laughs> มื้อนี้ต้องใช้เวลาในการเดินทางโดนเติบเนาะจ้ะกายเนี่ยก็คือนอกเรื่องเนาะเนี่ยผักเสี้ยนฝรั่งงามๆเด้อจ้ะปีที่แล้วดาลองคั้นส้มเบิ่งแต่ว่าอันดาเฮ็ดบ่ค่อยถูกสูตรคือบ่ค่อยเป็นคักเนาะปีนี้เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวดาสิเก็บมาคั้นใหม่ เนี่ยกำลังงาม อีกอย่างหนึ่งปีที่แล้วดากลับเมืองไทยเพราะว่าแม่ดาป่วยกลับมาไอ้ก็บ่ค่อยทันปานใดเนาะจ้ะผักเสี้ยนก็เริ่มเฒ่าเนาะดากลับมาจากเมืองไทย ยอดงามพี่น้องจ้าเนี่ยเก็บอยู่หลังบ้านนี่แหละไม่ต้องไปไกลดี <laughs> ไอ้อยู่นี่อยู่อยู่ไอ้ใกล้ป่าใกล้ดงก็ดีอย่างแบบว่าเฮามีผักตามธรรมชาติกินเยอะเนาะทุกคนแต่ประหยัดเงินได้มั่งเนาะสำหรับคนกินง่าย เนี่ยอยู่รอก๊อกน้ำเลยทุกคนจ้ากำลังยอดโอยสวยอยู่เนาะยอดโอยสวยอยู่บ่กล้าไปเก็บไก่หนทางไก่หนทางแห้งหลายค่ะเขาก็บ่สะดวกใจที่สิไปเก็บไก่หนทาง ฝุ่นจากถนนไงใส่น้ำนั่นแหละทุกคน อยู่อเมริกานี่เด้อพี่น้องไอแดดออกกันดีใจคักเด้อใจคนอยู่เมืองหนาวเนาะอยู่เมืองไทยนั้นฮ้อนทำนั่นโทรไปบ้านย่ำใดแม่ก็ว่าฮ้อนฮ้อนเนาะจ้ะแต่กลับไปเมืองไทยคือกันบางเทื่อฮ้อนจนนอนบ่หลับอยู่นี่นั่นนะถือแดดแล้วดีใจ <laughs> ราริกรารีดีใจนะคะเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนี่ยนกก็ดีใจน้ำเนาะจ้ะแดดออกห้องสนั่นคือกัน ดอกกำลังบานเนาะจ้ะเนี่ยกำลังอันเหมาะในการเก็บเท่าก็นี่ก็บ่แซ่บเนาะจ้ะดอกบานหลายก็บ่เป็นตากินเด้พี่น้องผักเสี้ยนฝรั่งนี่เต็มกำมือแล้วเดี๋ยวดาเก็บอีกจักหน่อยวิตามินสูงเด้อพี่น้องผักเสี้ยนฝรั่งนี่ฟรีน้ำบ่ต้องปลูกยากไอแล้วก็มีแพลนเทนเนาะมีไอดอกฟันสิงโตเดี๋ยวนี้ดาเห็นดอกใบฟันสิงโตเนาะจ้ะเขาจะขายในห้างเลยเด้พี่น้องใบอันเขาจะมาขายเป็นผักดาซื้อผักมาดายังตอนแรกดาบ่รู้ว่าเป็นใบอันใบฟันสิงโตเนาะซื้อมาอันลวกกินแล้วก็เอ้าใบฟันสิงโตตัวนี่ไปขายในอันซุปเปอร์มาร์เก็ตละตัวนี่ว่าซั่นแหม่ผักป่าอันขึ้นห้างนะเด้อพี่น้องเศรษฐกิจ <laughs> บ่แม่นหยังเพราะว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจทุกอย่างกะไอ้บ่ดีเนาะอันใดก็แพงเบิดเนาะจ้ะทุกคนผักป่าก็เก็บไปขายได้แล้วออนซ่อนเนาะจ้ะงามแต่ว่าอันหาเก็บหลายก็กินบ่ทนเด้อดาเก็บอันเนี่ยกำบกใหญ่แล้วแต่ว่าเวลาลวกเพิ่นก็ยุบเนาะทุกคนจ้าเพิ่นก็ยุบก็เลยต้องอันเพื่อเพิ่นยุบน้ำเนาะจ้ะกินหยังกินหลายก็บ่ดี <laughs> ต้องกินให้พอดีแม่นเนาะพี่น้องคือกินเหล้านี่เนาะเมาหลายก็บ่ดีต้องอันกินในพอเป็นยาเนาะจ้ะเนี่ยกินผักคือการกินพอเป็นยากินหลายก็จะบ่ดีเนาะงามหลายพี่น้องเอ้ยไข่แน่มื้อนี้อันหิมะเศร้าตกได้เวลาเก็บพอดีเลยเนี่ย สะอาดเด้อพี่น้องเพราะว่าอยู่หลังบ้านเนาะเฮาบ่มีสุนัขเนาะจะหากมีสุนัขบางทีเฮาต้องคิดว่าเออสุนัขมันเหี่ยวใส่ <laughs> อันนี้เฮาบ่มีอันหมาน้อย <laughs> ก็เลยอันโอเคคิดว่าปลอดภัยเนาะในการเก็บกินอยู่เลาะบ้านนี่เนี่ยงามคักอุ้ยสวยอยู่คันมันผู้มักกินขมเนาะถือปลาคักเดี๋ยวนี้ลวกขมๆอำลำกินแทนอันสะเดาบ้านเฮา <laughs> ได้หลายแล้วเนาะจ้ะทุกคนจ้าได้หลายแล้วเนี่ยเลาะเบิ่งผ้าเลาะเบิ่งเนาะจ้ะติดบ้านเลยดิหลังบ้านอีหลีเด้อพี่น้องเนี่ยโล่งรถเนาะจ้ะผนังโล่งรถนี่ละจังบ่ได้ไปเก็บไปยากเนาะพี่น้องจ้าเก็บใกล้ๆยังสิละสะดวกดี <laughs> ง่ายดีเนี่ยจ้าโอเคจ้าทุกคนจ้าดาก็เก็บได้เรียบร้อยเต็มกำเนาะจ้าเต็มกำมือตอนนี้ดาก็จะได้ไปล้างจักหน่อยเพื่อว่ามีฝุ่นมีหยังเกาะเนาะแล้วดาก็จะลวกเนาะจ้าเนี่ยคืออาหารเที่ยงของดาจะว่าอาหารเที่ยงก็บ่แม่นเพราะว่าไอ้ดากินประมาณไอ้ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มเนาะจ้ะแล้วแต่ว่างานหน่อยงานหลายแบบว่าเวลาเฮาเคลียร์งานลงตัวเฮาก็แล่นมาพักได้มากินอาหารได้เนาะจ้ะทุกคนจ้ะเพราะว่าหน้าที่ที่ดาทำทุกมื้อนี่แล้วแต่เครื่องเนาะจ้ะเพราะว่าก็ไอ้บ่มีเวลาพักที่แน่นอน <laughs> เนี่ยอาหารเพื่อสุขภาพกินแล้วก็จะได้มีแฮงเฮ็ดงานต่อเนาะจ้ะแล่นกุ้นกุ้นลุยเนาะจ้ะอันวิตามินสูงหลายเด้อจ้ะทุกคนจ้ะอย่ากินอันส้มผักเดี๋ยวไอ้มื้อหน้ามื้อหลังเนี่ยดาไปเก็บมาคั่นส้มเนาะจากก่อนที่เพิ่นจะอาแก่เกินไปเนาะดอกเพิ่นบานหลายก็บ่แซ่บตอนนี้ดอกกำลังตูมเนาะจ้ะดูตูมแน่บานแน่กำลังพอแซ่บเนาะจ้ะดาก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนเด้อจ้าที่ให้กำลังใจอ่าติดตามรับชมคลิปของดาเนาะจ้ะบ่ว่าสิเป็นดามาดามยุทธเอหรือว่าสาวอุบลคนไทยในต่างแดนเนาะจ้ะก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนพ่อใหญ่แม่ใหญ่น้องเต้าลูกหลานทุกๆคนเนาะจ้ะบ่ว่าอันเพื่อนที่อัน เอฟ ซี โตจริงหรือว่าอันเพื่อนที่เฮ็ดไอ้ช่อง YouTube นำกันก็ขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆทุกกำลังใจจ้ะและพ้อกันคลิปต่อไปจ้าทุกคนจ้าจังใดก็รักษาสุขภาพให้ดีอยู่ดีมีแห้งมีความสุขหลายๆเด้อจ้ะแดดออกแล้วดีใจหลายเดี๋ยวจะไปลวกผักแล้วก็สิเดี๋ยวเตรียมตัวไปเฮ็ดงานเนาะพ้อกันคลิปต่อไปรักๆทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ